ภาวะนิ่วในท่อน้ำดีก็คือเม็ดนิ่วอาจจะเป็นก้อนไขมันหรือว่าก้อนหินปูนสะสมตัวขึ้นมาในตัวท่อน้ำดีของตับจะอยู่ตั้งแต่ในท่อน้ำดีที่เป็นท่อน้ำดีย่อยในตับยาวลงมาจนถึงท่อน้ำดีที่ออกมาด้านนอกระบายลงสู่ลำไส้เล็กส่วนต้นสามารถที่จะเป็นนิ่วที่หลุดลงมาจากในถุงน้ำดีเองก็ได้หรือว่าเกิดขึ้นเองในตัวท่อน้ำดีของตับเองก็ได้พบว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดนิ่วมากกว่าผู้ชายนะฮะ2คืออายุถ้าเกิน40ปี3ก็คือมีความอ้วน4ก็คือถ้ารับประทานอาหารที่มีไขมันมากๆ5ก็คือเป็นพวกปัจจัยทางพันธุกรรมลักษณะการปวดเนี่ยเนื่องจากเป็นนิ่วเนี่ยจะปวดนานปวดตั้งแต่1ชั่วโมงจนถึง4ชั่วโมงนะฮะส่วนใหญ่การแทรกซ้อนก็คือเกิดจากนิ่วที่มันมาอุดในตัวท่อน้ำดีนะฮะเมื่อการระบายน้ำดีมันระบายไม่ได้1ก็จะมีอาการตัวตาเหลืองขึ้นมาอาจจะมีการติดเชื้อมีไข้ การป้องกันก็คือไม่รับประทานอาหารมันมากเกินไปนะฮะควบคุมน้ำหนักไม่ให้มีภาวะอ้วนพวกไขมันพวกนี้ถ้าเราทานมากจนเกินไปเนี่ยมันทำให้สัดส่วนของน้ำดีเนี่ยมันข้นแล้วก็ตกผลึกได้ง่ายนะฮะอาหารที่มีพยาธิสามารถทำให้เกิดการอักเสบในท่อน้ำดีแล้วก็ทำให้เกิดนิ่วตามมาได้เช่นกันการรักษาก็ปัจจุบันเราใช้วิธีการส่องกล้องซึ่งเราเรียกว่า ERCP นะครับส่องกล้องเข้าไปแล้วก็เราเข้าไปที่ปากท่อน้ำดีแล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆในการลากนิ่วออกมาก่อนที่จะได้รับการส่องกล้อง ERCP นะฮะผู้ป่วยมักจะต้องนอนโรงพยาบาลนะครับจะต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงก่อนที่จะได้รับการส่องกล้องนะครับเช็คเรื่องประวัติของยาเช็คผลเลือดเช็คเอ็กซเรย์ต่างๆให้พร้อมก่อนที่จะทำการส่องกล้องขั้นตอนหลังจากการส่องกล้องส่วนใหญ่เราจะสังเกตอาการผู้ป่วยอยู่ในช่วง 24-72 ชั่วโมงนะฮะดูเรื่องของภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากการส่องกล้องถ้าการส่องกล้องผ่านไปได้ดีก็จะเริ่มรับประทานอาหารแล้วก็กลับบ้านได้นะครับ